นี้ผมจะมาแนะนำนะครับร้านที่สมมุติว่ามาถึงปากเซแล้วมาถึงลาวใต้แล้วเนี่ยหิวข้าวจะกินร้านไหนดีอร่อยไหมนะครับผมมาแนะนำร้านโปรดของคนไทยผมมาเที่ยวอยู่นี่สามปีแล้วครับตรงนี้ก็คือในส่วนของขนส่งเกรียงไกรหลักสามนะครับขนส่งเกรียงไกรหลักสามเดี๋ยวผมจะปักให้ใน map ละกันง่ายดีนะครับร้านนี้เป็นคาเฟ่นะครับง่ายๆมีอาหารไทยนะครับมีข้าวผัดมีพวกผัดไทยแล้วก็อาหารเมนูโปรดที่ผมแนะนำนะครับอาหารราคาถูกนะครับต่ำกว่าร้อยบาทก็มีเยอะแยะนะครับเรามาดูกันว่าเป็นอย่างไรนะฮะง่ายๆนะครับชื่อนี้คือ เค แอล Coffee ส่วนเมนูก็ราคานี้จะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าราคาเนี่ยค่อนข้างที่จะย่อมเยานะอาหารตรงปกอยู่รสชาติดีนะครับแล้วก็บรรยากาศร้านก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนว่าเป็นมีเครื่องปรับอากาศแล้วก็ในส่วนของ ความเป็นแบบ minimal design สะอาดสะอ้านครับ จุดเด่นคือราคานะครับอร่อยด้วยล่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันในส่วนของเมนูก็จะประมาณนี้เนาะ ครับสเต็กไก่ไข่กระทะนะครับราคานี้ก็ประมาณร้อยเดียวนะฮะประมาณเก้าสิบเก้าบาทซึ่งก็คือไม่ได้แพงเลยนะถ้าเป็นเงินไทยนะเวลาเงินกีบก็ประมาณหกสิบแปดพัน หกสิบเก้าพันแล้วแต่ค่า rate นะครับ ทีนี้สิ่งที่เขากินกินคู่เบียร์ลาวรสชาติเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันอ๋อสเต็กหมูอร่อยนะครับในงบราคาขนาดนี้แจ่มอยู่แล้วสุดท้ายต้องกับแกล้มด้วยเบียร์ลาวแล้วสุดท้ายเช็คบิลดูต้องจ่ายเงินเท่าไหร่โอนได้ไหมเรามาดูกัน